คนมากินลูกตำลึงนะคะ ฝนตกใส่ใหม่ๆเลยค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะ ว้าว มีอยู่สามลูกนะคะ ลูกที่สุกค่ะ อืม ชิมกันเลย ระวังรถชนเด้อ อืม สวยมากๆเลยค่ะ น่ากินมาก โอเคเลยค่ะ ฝนเพิ่งตกใส่เมื่อกี้นะคะ หวานหวาน ลูกที่สองค่ะทุกคน ลูกใหญ่มากๆเลยค่ะ ลูกที่สองค่ะทุกคน ลูกใหญ่มากๆเลย ตำลึงหน้าบ้านนะคะ ตอนเด็กๆต้องกินประจำเลย กิน กินคาต้นเลย อืม อร่อยค่ะ ลูกตำลึงตอนที่ดิบนะคะ นี่ค่ะ ลูกดิบจะเป็นลักษณะสีเขียว แล้วก็มีลวดลายแบบนี้นะคะ นี่ ตำลึงลูกดิบค่ะทุกคน น่าทานมากๆเลย รอให้เขาสุกนะคะ ต้องจะมากินอีก เต็มเลยค่ะ อยู่หน้าบ้านนะคะ มุมนี้จากมุมหน้าบ้านนะคะทุกคน ค่ะ ก็เป็นมุมหน้าบ้านนะคะ ตำลึงก็จะอยู่หน้าบ้าน นี่ค่ะ ลูกตำลึงนะคะ ลูกตำลึงหน้าบ้านค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เด็ดขาต้น นี่ นี่ค่ะ อืม หวานมากๆเลยค่ะทุกคน อืม ไม่มีสารพิษนะคะ ฝนเพิ่งตกลงมาใส่ค่ะ น่ากินมากๆเลย อุ้ย ร่วง ค่ะวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมช่องเที่ยวกินรีวิวนะคะ ใครเคยกินลูกตำลึงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวกินรีวิวด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ มุมนี้จากมุมหน้าบ้านนะคะ